สวัสดีค่ะ มาอัปเดตสวนกระท่อม ให้ทุกคนดู ก็วันนี้มาดายาเดี๋ยวจะปลูกพริกค่ะ ปลูกพริกตามร่อง ปลูกพริกตามร่องกระท่อมค่ะ อันนี้ขุดหลุมไว้แล้ว ก็จะห่างประมาณ3หลุม ต่อช่วงต้นกระท่อม1ต้น ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่ปลูกแล้ว ที่ปลูกแล้วก็มีค่ะ นี่ค่ะ นี่ปลูกแล้ว เพิ่งจะปลูก เมื่อวันพฤหัส นี่ค่ะ ใส่ขี้วัวแล้วเรียบร้อย ก็เลยพามาดู กระท่อมยังโตไม่เยอะค่ะ ก็ต้นประมาณนี้ เขากำลังรัดอ่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะขึ้น ประมาณนี้ ใบเขียวไหมคะ พยายามเร่งปุ๋ยให้แล้ว เอาปุ๋ยใส่ให้ ก็อันนี้ก็จะเป็นพริก ก็ดายหญ้าให้เขา ฝั่งนี้ยังไม่ทันได้ ว่าจะลงพริก ไม่รู้จะพอไหม แค่ไหนก็ไม่รู้ เอาแค่ช่วงเดียวอะค่ะ เห็นไหมคะ ต้นกระท่อม เพิ่งจะเริ่มรัด เนี่ยค่ะ ก็ตรงกลางก็จะเป็นน้ำ มีปลานะคะ ปลาลงมาจากบ่อใหญ่ ก็จะประมาณนี้ เห็นไหมคะทุกคน ประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ มาอัปเดตให้ดูเฉยๆค่ะ